สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้หลักภาษาไทย มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะ มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระ เราไปรู้จักตัวสะกดตรงตามมาตรากันเลยค่ะ ตัวสะกดตรงตามมาตรา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกว ซึ่งมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว และออกเสียงตามตัวสะกดนั้นๆ ค่ะ เรามาดูภาพนี้สิคะว่า เป็นคำในมาตราตัวสะกดใด แม่กง แม่กม แม่เกย หรือแม่เกว เฉลยค่ะ แม่เกยค่ะ เรามาดูตัวสะกดตรงตามมาตรา แม่กง มีงองูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ลิง อ่านว่าลิง ตัวอย่างคำในแม่กง เช่นคำว่า กลอง อ่านว่ากลอง หนังสือ อ่านว่า หนังสือ ใบตอง อ่านว่า ใบตอง และยังมีคำอีกมากมาย เช่นคำว่า มะม่วง กางเกง กระโปรง ยางลบ แตงกวา โอ่งน้ำค่ะ เรามาดูตัวสะกดตรงมาตรา แม่กม มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า มะขาม อ่านว่า มะขาม ตัวอย่างคำในแม่กม เช่นคำว่า ส้ม อ่านว่า ส้ม พัดลม อ่านว่า พัดลม ลูกอม อ่านว่า ลูกอม และยังมีคำอีกมากมาย เช่นคำว่า นม ชมพู่ กระเทียม โรงแรม กระดุม แชมพู และตัวสะกดตรงตามมาตรา แม่เกย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ยาย อ่านว่า ยาย ตัวอย่างคำในแม่เกย เช่นคำว่า พายเรือ อ่านว่า พายเรือ ค้าขาย อ่านว่า ค้าขาย จดหมาย อ่านว่า จดหมาย และยังมีคำอีกมากมาย เช่นคำว่า กล้วย เนย น้อยหน่า ใบเตย ชกมวย ช่วยด้วยค่ะ ตัวสะกดตรงมาตรา แม่เกิล มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า หาว อ่านว่า หาว ตัวอย่างคำในแม่เกิล เช่นคำว่า ไข่ดาว อ่านว่า ไข่ดาว มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าว เปลวไฟ อ่านว่า เปลวไฟ และยังมีคำอีกมากมาย เช่นคำว่า หนาว สีขาว ชูนิ้ว หิวข้าว ก้าวร้าว แก้วน้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ให้เด็กๆ ลองไปฝึกอ่านเพิ่มเติมเยอะๆนะคะ วันนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ